สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พวกเราปลาดุกหนองคาย สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็มีแขกรับเชิญนะครับ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือพี่ออยนะครับ แห่งฟาร์มปลาดุกหนองคายนั่นเองสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้ที่ต้องเรียกพี่ออยมาออกหน้ากล้องนะครับ อย่างแรกเลยพี่ออยเคยพูดไปแล้ว อ่าจากคลิปก่อน ว่าเรื่องเพจเราโดนแฮ็ก
ครับ ครับผม
นะอ่าให้พี่ออยย้ำอีกทีหนึ่งว่าเพจเราโดนแฮ็กได้ยังไง
คือวันนี้ เพจเรานะครับโดนปล้นโดยสมบูรณ์แล้ว
โดยสมบูรณ์
เอากลับไม่ได้แล้วนะครับ
อืม
ยอด follow นะครับ ยอดคน follow ก็ประมาณ แสนกว่านะครับแสนสอง
อืม อืม
แสนสามประมาณนี้นะครับ
อืม
ยอดคนกดไลค์เพจนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับ
อืม
เรียบร้อยแล้วนะครับ เราโดน ปล้นไปเรียบร้อย
ก็คือเอาคืนไม่ได้ใช่ไหมครับ
เอาคืนไม่ได้แล้วนะครับ
เอาคืนไม่ได้
ด้วยด้วยทาง Facebook เองนะครับ เขาก็ไม่ได้เพิกเฉยล่าช้าประมาณนี้ เขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับมานะครับ
อืม
อ่าเราตอนนี้เราได้ทำเพจใหม่แล้ว
ทำเพจใหม่แล้วอ่ะพี่ออย
โอเคเพจที่โดนแฮ็กนะครับ ชื่อเพจนะครับปลาดุกหนองคาย แล้วก็ขีดส่งออก ตอนนั้นเรากำลังจะส่งออก
อ่า อืม
ใช่ เพจนี้เราจะทำเป็นเพจส่งออกอย่างเดียว
อ๋อเราก็เลยเติมคำว่าส่งออกเข้าไป
ใช่ แต่ตอนเนี้ย อ่าเพจใหม่ก็คือเพจปลาดุกหนองคาย
ชื่อ ปลาดุกหนองคายนะครับอ้าวจำให้ดีนะเพจใหม่ชื่อปลาดุกหนองคาย
นะครับ ปลาดุกหนองคาย ใช่
เพจ
อ่ะ อ่าโอเค เพจเก่าที่โดนแฮ็กก็คือมีส่งออกอยู่ด้านหลัง
อ่ามีส่งออกอยู่ข้างในโอเค
อ่าวันนี้ที่ที่จะมาบอกเนี่ยก็คือเพจใหม่เนี่ยเป็นเพจที่เราอยากจะให้อ่าเขาเรียกว่า ความรู้ที่กลับมาใหม่
อืม
อ่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามามาดูนะครับ
อืม
หรือ คนเก่าที่อาจจะสั่งของนะครับ
อืม
ปรึกษานะครับ เรื่องการตลาดนะครับ เรื่องตลาดบ้าง เรื่องแปรรูปบ้าง เรื่องเลี้ยงบ้างอนุบาลบ้าง
อืม
ทุกเรื่องถามได้เลยนะครับอ่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรดีเอ่ย
อืม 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 ก็คือจะให้พี่ออยมาพูดเกี่ยวกับเพจใหม่ที่เรากำลังจะทำนั่นแหละว่าสไตล์นี่คือถ้าใครได้ได้อยู่ในเพจเก่านะได้ดูตั้งแต่พี่ออยเริ่มต้นเลยเนี่ยจนมาถึงวันนี้พี่ออยว่าความต่างมันต่างกันเยอะไหมตั้งแต่วันแรกที่พี่ออยเริ่มทำเพจ
อ่า โอเค ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำเพจเราไม่รู้ว่า อ่าเราไม่รู้ทิศทางอันดับแรกก่อน
อืม
ก็ไลฟ์สดไปบ้างนะครับอ่าก็ให้ความรู้ไปบ้างแบบแบบ เขาเรียกว่างูปลาปลา
อืม
นะครับแต่วันเนี้ย พอประสบการณ์นะครับประสบการณ์มันสอนให้รู้ว่าโอเคการทำเพจตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย ถึงวันเนี้ย เรามีทางลัด ในการทำเพจ
อืม
อ่าหรือในการที่จะ connect กับอ่าเขาเรียกว่าเกษตรกร
อืม
หรือนักธุรกิจ
อืม
อ่าฉะนั้นคือเรารู้แล้วว่าเราจะทำยังไงให้ให้กลับมาได้เหมือนเดิม หรือปังกว่าเดิมครับ
อืม
อ่าฉะนั้นคือเพจใหม่ของเราเนี่ยเป็นเพจปลาดุกหนองคายปกติเฉยๆนะครับอ่าในนั้นเรา อันดับแรกก่อนเลยนะวันนี้คือผมมองว่า คนที่เลี้ยงปลาอยู่ รู้แล้วว่าเลี้ยงยังไง จะปรับตัวตรงไหน
อืม
แต่ในเพจเนี้ยเราจะมาบอกเรื่องราวที่ว่าเราจะไปไหน
อืม
อ่าในยุค ห้าจี นะครับ
อืม
อ่าวันนี้คือการขายการเลี้ยงเนี่ยต้องเป็น ห้าจี แล้วอ่าผมยกตัวอย่างวันนี้ คือระบบ ห้าจี คือระบบอะไร เป็นระบบที่ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ delay น้อยที่สุด แต่มัน delay ไม่ delay เป็น second นะครับอ่าเช่น การผ่าตัด สามารถผ่าตัด หมอจะอยู่อีกที่หนึ่งคนป่วยจะอยู่อีกที่หนึ่งได้แล้ว
อืม
ใช้เครื่องมือผ่าตัด ใช้กล้องผ่าตัด
อืม
ได้แล้วนะครับอ้าวการเลี้ยงก็เหมือนกัน พี่อาจจะไม่ต้องเลี้ยง อย่าอยู่ในพื้นที่เลี้ยงแล้วอ่านั่งเครื่องบินยังเลี้ยงปลาได้
อืม
นะเห็นไหม
อืม
นี่เราจะมาบอกว่าการเลี้ยงปลาไม่ใช่เลี้ยงแบบเดิมแล้ว
อืม
อ่าว่าเราจะไปไหนกันติดตามเพจใหม่นะครับ
อืม อืม
โอเค
นะครับ ก็เพจต่อๆอ่าคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ ๆ มาอัปเดตตลอดเลย ถ้าใครได้ติดตามเพจเก่าจะรู้เลยนะว่าเพจใหม่กับเพจเก่านี่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ใช่
อาจจะพูดไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เพราะว่าเราจะไม่มาพูดแล้ววิธีการเลี้ยงอย่างที่พี่ออยบอกนะครับ วิธีการเลี้ยงทุกคนรู้หมดแล้วล่ะ
ใช่
อ่ากลับไปเปิดเก่าๆก็มีมีให้หมดละ
อ่า
แต่ตอนนี้แหละทิศทางที่จะไปอ่าวิธีรูปแบบอะไรที่พี่ออยจะทำ รับรองไม่มีเห็นจากที่ไหน
อ่า
อ่าไม่มีเห็นแน่นอนโอเค ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
เราติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
อ่าตอนนี้มีเพจนะครับ อย่างที่บอกเพจใหม่ก็คืออย่าลืมนะปลาดุกหนองคายนะครับ ไม่มีคำว่าส่งออกแล้วนะ เพจใหม่ปลาดุกหนองคายอ่าเพจเก่าก็ยัง report ได้ใช่ไหมครับพี่ออย
ใช่ครับ report
อ่าช่วยกัน report นะ ปลาดุกหนองคายขีดส่งออก report เข้าไป
ใช่
เอาให้มันจมไปเลยเพจนั้น ไหนๆเราก็ไม่ได้คืนแล้วเอาคืนเอาเอาให้มันจมไปเลย
โอเค
แล้วก็ช่องทางต่อมาช่องทางที่
ครับ
สอง ก็คือช่อง YouTube อันนี้แหละ
ใช่
ที่เรากำลังจะออกนะครับ ก็คือช่องปลาดุกหนองคาย Channel นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok นะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ออยแล้วก็ทีมงานจะมีลงอะไรแบบ ให้ดูสนุกสนุกๆแค่นั้นเองนะครับอ่า
ครับ อ่า
โอเค
อ่ะมาวันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพวกเอ่อ
อ่า
เวชภัณฑ์
เวชภัณฑ์
อ่าหรือพวกโปรตีนน้ำนะครับหรือจุลินทรีย์นะครับ
อืม
อันนี้ใช้เพื่ออะไรโอเค
อืม
จริงๆแล้วการทำธุรกิจนะครับการเลี้ยงปลาคือการทำธุรกิจแบบหนึ่ง
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
อันดับแรกเลยเราอยากจะได้อะไร เลี้ยงระยะเวลาสั้น
อืม
นะครับเกิดข้อผิดพลาดและเสียหายน้อย
อืม
อ่ากำจัดของเสียได้โดยที่ไม่เป็นการรบกวน
อืม
อ่าต่อเพื่อนบ้านหรือชาวบ้านนะครับอ่า
อืม
save ต้นทุน
อืม
อ่าหลักๆพวกนี้เรามองว่าการเลี้ยงปลาเนี่ยมันจะต้องมีอ่าเขาเรียกว่าเวชภัณฑ์หรือว่า product พวกนี้เข้ามาช่วย
อืม อืม ใช่
ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่า
ซึ่ง เดี๋ยวซึ่งอันนี้ฟาร์มเราใช้จริงนะผมบอกก่อน
ใช่
อันเนี้ยตอนแรกมันมันไม่มียี่ห้อเลย
ใช่ครับ
พี่ออยใช้ก่อนแล้วใช้ดีถึงได้เอาตัวนี้แหละมาทำแปะยี่ห้อตัวเอง
โอเค เบื้องต้นก่อน ตอนแรก เราซื้อของคนอื่นมาใช้
อืม
นะครับพอเราซื้อของคนอื่นมาใช้ไม่ตอบโจทย์
อืม
อ่าไม่ตอบโจทย์ฉะนั้นคือทำยังไงให้ตอบโจทย์ เราก็ไปหาแลบเอง
อืม
อ่าเราไปหาแลบ ที่เขาวิจัย
อืม
อ่าแล้วเขาสามารถทำพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วมา mix นู่น mix นี่ที่เราอยากได้
ก็คือเอาเอาอะไรที่เราต้องการเราใส่ไป
ใช่
อืม
เพื่อที่จะตอบโจทย์ฟาร์มเรา
อืม
นะครับอ่าตัวแรก
อ่าตัวแรก
ตัวแรก
พระเอกพระเอกเลย
อ่า อ่าพระเอกก็จุลินทรีย์
นี่นี่คือพระเอกเลยนะครับ
ตัวนี้
อ่ามันต่างกันยังไงครับพี่ออยมันจะมีสีแดงกับสีขาว
นะครับ เดี๋ยวจะ insert ให้นะครับ ตัวนี้มีสีแดงและสีขาว
อ่าสีแดงกับสีขาว
อ่า สีแดงกับสีขาวสีขาวเนี่ยอ่าใช้เลี้ยงในบ่อผ้าใบหรือบ่อปูน
อืม อืม
หรือบ่อที่ไม่มีดิน
อืม
อ่า
อันนี้เราใช้อยู่
ใช่เราใช้อยู่
สีนี้นะครับเราใช้อยู่สีขาว
อ่าสีแดงเป็นบ่อดินนะครับบ่อดินหรือบ่อที่มีอ่าเขาเรียกว่า
อืม
จำนวน ปลาเยอะๆต่อไร่
อืม
นะครับอ่าอันนี้ใช้บ่อดิน
อืม
เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้อันดับแรกก่อนเลย เรามีอ่าเขาเรียกว่าตัว กำจัดนะครับกำจัดแพลงก์ตอนพืชนะครับเพื่อไม่ให้แพลงก์ตอนพืชบูม
อืม อืม
นะครับทำให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีนะครับ
อืม
จุลินทรีย์ตัวนี้ เราแบ่งเป็นสามระดับชั้นนะครับชั้นแรกก่อนเลยคือชั้นหน้าดินผิวดิน
อืม อืม
ชั้นนี้จุลินทรีย์ตัวนี้จะใช้ออกซิเจนต่ำอ่าแต่ใช้ไหมใช้แต่ใช้ในใน
อืม ปริมาณที่น้อย
ในปริอ่าปริมาณที่น้อยออกซิเจนต่ำมากฉะนั้นเขาก็จะไปทำงานกินอยู่หน้าดินกินของเสียอยู่หน้าดิน
อ่าใช้ออกซิเจนน้อย อืม อืม
อ่า ตัวที่สองเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่กลางน้ำ
อืม
อ่าตัวนี้จะใช้ออกซิเจน ค่อนข้างเยอะ
อืม
ประมาณหนึ่ง
อืม
อ่าประมาณ แปด พี พี เอ็ม
อืม
อ่าอยู่ในนั้นนะครับอ่าค่า
อืม
ดี โอ นะครับ แปดพี
อืม
พี เอ็ม อ่าตัวนี้จะกินค่าแอมโมเนียนะครับหรือขี้ปลาตะกอนที่ฟุ้งอยู่ในน้ำอ่า
อื ม อืม
จุลินทรีย์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ออกซิเจนค่อนข้างเยอะ
อืม
อ่าจะอยู่บนผิวน้ำ
อืม
พวกนี้จุลินทรีย์พวกนี้จะอยู่บนผิวน้ำนะครับ
อืม
ความเขาเรียกว่าอ่า สมรรถภาพมันอ่ะอ่าคือแบบ ประสิทธิภาพมันเนี่ยจะใช้ดี ด้วยมันจะกินโปรไม่ใช่โปรตีนไขมัน
ไขมัน
ใช่ฉะนั้นคือไขมันที่ลอยอยู่หน้าน้ำที่เป็นเมือกเป็นมันอยู่หน้าน้ำ
อืมอืม
จะไม่มีเลย
อืม
นะครับฉะนั้นคืออันนี้อ่าเรามีจุลินทรีย์สามตัวอยู่ในนั้น
อืม
อ่าที่ทำงานอยู่ในก้อนนี้นะครับ
อืม
พี่สามารถนะครับผสมน้ำแล้วสาดเลย
อืมไม่ต้องรอบูม
อ่า ไม่ต้องรอบูมหรือถ้าใครอยากจะบูมก็เอาน้ำในสาดนั่นแหละ
อืม อืม
อ่า หมักตัวนี้ไว้ใส่ออกซิเจนมันก็จะบูมได้
อืม
ถ้าหนึ่งก้อนนะครับใช้หนึ่งไร่นะครับ
หนึ่งก้อนต่อหนึ่งไร่
แต่ถ้าบูมแล้วนะครับหนึ่งก้อนได้ห้าไร่ก็ประมาณห้าเท่า อืมก็ประหยัดนะครับแต่บูมไว้ประมาณห้าชั่วโมงแต่ถ้าไม่บูมก็ไม่เป็นไร
อืมนี่ ครับผม ก็ใช้ได้เลย
นะครับใช้ได้เลยนะครับอ่าตัวที่สองตัวนี้ก็เป็นสีขาว
อืม มาตัวนี้ อ่า
อ่าสีขาวนะครับอันนี้คือเป็นตัวทำ biofloc คำว่า biofloc ก่อน
อืม
biofloc คืออะไรนะครับอ่าเข้าใจง่ายๆบ้านๆเลยนะครับ biofloc ก็คือการที่จุลินทรีย์นะครับไปเปลี่ยน
อืม
นะครับขี้ปลา
อืม
ให้กลับมาเป็นโปรตีนอีกรอบ
อืมก็คือปลากลับมากินขี้ปลาเหมือนเดิม
ใช่ อ่าถ้าคุณเอาอันเนี้ยไปเลี้ยงปลากินพืช
อืม
จะลดต้นทุนอาหารประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ
อื่าปลามันก็จะกลับไปกินขี้ของมันอีกรอบ
ม อืม
แล้วข้อดีของมันอีกอย่างก็คือ ไปลดค่าแอมโมเนียให้เป็นศูนย์นะครับ
อืม
อ่าฉะนั้นคือน้ำก็จะไม่เสีย
อืม
แล้วท่านก็จะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำแต่ต้องใช้อะไรบ้าง
อืม
อันดับแรกเลยออกซิเจน
อ๋ออันนี้พลาดไม่ได้ครับ
ใช่เพราะจุลินทรีย์อันนี้เป็นจุลินทรีย์
ไม่ใส่ไม่ได้เลย
ที่มาจากสัตว์
อืม
เขาต้องการออกซิเจน
อืม
ตลอดทั้งวันทั้งคืน
อืม
อ่า
อืม
ฉะนั้นจุลินทรีย์ตัวนี้ต้องการออกซิเจนนะครับขาดไม่ได้คือออกซิเจน
อืม
นะครับอ่าสองก็คือใส่จุลินทรีย์ตัวนี้ไป
อืม
บางคนถามว่า ใส่เท่าไหร่
อืมใส่เท่าไหร่
นะครับอ่าใส่เท่าไหร่ต่อจำนวนเท่าไหร่
ครับผม
ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าจุลินทรีย์เหมือนกับ คนทำความสะอาด
อืม
บางบ่อนะครับอ่าบ่อของเราเนี่ยน้ำประมาณสิบกว่าตันยี่สิบตันประมาณนี้นะครับอ่า
อืม
เราใส่ร้อยตัวขี้มันก็น้อย
อืม
ถูกไหม
เหมือนมีคนเก็บกวาด
อ่าฉะนั้นคือพี่แค่ใส่สักอ่าช้อนชาหนึ่งก็ได้ละ
อืม
อ่าแต่ถ้าพี่ใส่ปลาเข้าไป สองถึงสามหมื่นตัว
อืม
ของเสียก็จะเยอะ
อ่าของเสียก็ต้องเยอะขึ้นมาอีก
พี่จะต้องใส่ตัวนี้
เพิ่มมาอีก
ทวีคูณเข้าไป
อืม
ใช่
อืม
ดูยังไงว่าเพียงพอหรือไม่เพียงพอ
อืมอ่านี่ก็สำคัญครับอันนี้สำคัญ
อ่า พอพี่ใส่ไปแล้วนะครับ ปกติน้ำจะมีกลิ่น
อืม
เลี้ยงปลาในที่ปิด น้ำก็จะมีกลิ่น
อืม
พอใส่ไปปั๊บถ้ากลิ่นหายแสดงว่าจุลินทรีย์เพียงพอ
ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งสองวันครับ
วันถึงสองวัน
ใช่แต่ถ้ายังกลิ่นยังอยู่แสดงว่าจุลินทรีย์ไม่พอ
อืม
พี่ก็ต้องใส่เพิ่มไปอีก
ต้องใส่เพิ่ม
กรุณาใส่ ครั้งละน้อยนะครับน้อยไปก่อนไม่ใช่เยอะไปก่อน
<laughs> ไม่ใช่ตูมเดียว
<laughs> อ่าก็
ดึงออกซิเจนหมดบ่อแน่
ค่อยๆอ่าค่อยๆค่อยๆใส่
อืม
นะครับอ่า
มีข้อควรระวังไหมครับสองตัวนี้
อ่าข้อควรระวังอะครับจริงๆแล้วของพวกนี้มันโอเวอร์โดสได้ใส่เยอะได้แต่ต้องมีออกซิเจนนะครับใน
overdose ได้ใส่เยอะได้ อ่า นี่แหละสำคัญเพราะว่าจริงๆแล้วในเพจอะในเพจเก่านะครับมีคนถามว่า เนี่ยข้อควรระวัง ต้องระวังอะไรเพราะว่าบางคนก็บอกว่ามันจะไปดึงออกซิเจน
yes
นี่แหละปลามันจะน็อกน้ำเพราะว่าส่วนใหญ่บางคนเลี้ยงไม่มีเครื่องตีน้ำ
อย่าง ใช่
อ่าเพราะนั้นต้องระวังเลยนะครับต้องระวังนะครับ
ต้องระวัง เรื่องออกซิเจนแต่ถ้าสมมติใส่ตัวเนี้ย เราจะใส่นะครับเราจะใส่จุลินทรีย์ที่ต้องการออกซิเจนต่ำค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
อ่า บ่ออันเนี้ยเราเคยใช้ในบ่อดินของเรานะครับอ่าในบ่อหนึ่งงานนะครับ
อืม
ประมาณสองงานอ่าประมาณสองงานบ่อประมาณสองงาน
อืม อืม
นะครับเคยผลิตปลาได้เจ็ดสิบสามตัน
อืม
ใช้ตัวนี้นะครับ
อืม
อ่า โอเค
อ่า
เรื่องจุลินทรีย์ถ้ามีอะไรก็คือทักมาใน
โอเค อ่า
ใน YouTube ได้
หลังเพจอ่าใน YouTube นะครับจะมีช่องคำถามนะหรือว่าในเพจใหม่ก็คืออ่าหลังไมค์มา
หรือเพจได้นะ โอเค ครับ
ถามมาว่าเออจุลินทรีย์อย่างเงี้ยยังไม่ละเอียดอ่ะอยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติมมาได้นะครับพี่ออยก็จะตอบพร้อมกับแอดมินนะครับจะมีทีมงานตอบอ่ะต่อตัวต่อไปพี่ออยจะเอาตัวไหน
ครับ ตัวต่อไปตัวนี้ดีกว่า
อ่าตัวนี้คือ
ตัวนี้สุดยอด
<laughs>
อ่าตัวนี้คือโปรตีนน้ำ
สำคัญยังไงโปรตีนน้ำ
โปรตีนน้ำสกัดเย็น
อืม
อ่าตัวนี้เป็นตัวเพิ่มโปรตีน
อืม
อ่าเขาเขียนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โปรตีนนะครับคำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โปรตีนไม่ใช่พอกินกันไปปั๊บได้โปรตีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโตเร็วไม่ใช่นะครับ
อืม
สมมุติว่าพี่ให้อาหาร
อืม
โปรตีนอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ พี่ผสมตัวนี้ไป โปรตีนจะเพิ่มขึ้นไปในอาหารที่พี่ให้มัน
อืม
ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น
อืมเพิ่มขึ้นอีก
พี่อาจจะสเปรย์ใส่อาหารหรือคลุก ผสมน้ำคลุกใส่กับอาหารนะครับโปรตีนมันจะเพิ่มขึ้นจาก
อืม อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือทำไมถึงอยากให้โปรตีนเพิ่ม
อืม อืม
เพื่อที่จะให้แลกกล้ามเนื้อได้เร็วขึ้น
เหมือนเร่งรอบจับอะปลามันโตเร็วนะพี่ออย
ใช่ มันจะสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วขึ้น รอบมันก็จะเพิ่มขึ้นรอบ
โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะหน้าหนาวผมใช้เราใช้กันบ่อยนะ
ใช่
เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยปลาไม่ค่อยกิน
อ่าหน้าหนาวทำไมปลาไม่กินอาหารอ่า หน้าหนาว เพราะอุณหภูมิมันต่ำนะครับอุณหภูมิลด จากประมาณยี่สิบแปดองศาสามสิบองศาลดเหลือสิบองศาบ้างสิบห้าองศาบ้างนะครับ
มีผลแน่นอน
ใช่ปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับอ่าเมตาบอลิซึมมันไม่ทำงานนะครับ อ่าเขาก็จะนิ่งเหมือนจำศีลอ่ะ อ่า เขาจะไม่อยากกินอาหารเขาไม่ต้องการกินอาหารเพราะว่าการกินอาหารเนี่ยคือมันต้อง movement ถูกไหมอ่าเขารู้สึกว่าเขาไม่อยาก movement เขาอยากนิ่งๆไม่อยากอาหารนะครับพอเราใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับอ่า หนวด ที่รับกลิ่นในการหาอาหารปลาดุกไม่ได้ใช้ตาในการหาอาหารนะครับ น้อยมาก ปลาดุกใช้หนวดของเขานะครับอ่าหนวดของเขามีสี่คู่แปดเส้นนะครับอ่าใช้หนวดของเขานำทางสองคือหนวดของเขาเนี่ยใช้ในการดมกลิ่นอาหาร ตัวนี้จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรง อ่ากลิ่นคาวฉะนั้นคือเหมือนเวลาเรากินข้าวอิ่มแล้ว พอเราได้กินไข่เจียว
หอมๆนะากระตุ้นเลย
หอมๆอ่ ขอไข่เจียวสักคำหนึ่งอ่าคือเราไม่ได้อยากกินอิ่ม
<laughs>
แต่แค่มันมีเหมือนรู้สึกว่าหิว
อ่าทำให้ความอยากมันเพิ่มขึ้น
ใช่ฉะนั้นคือตัวนี้อันดับแรกก่อนเลยคือเพิ่มโปรตีนเพื่อที่จะทำให้ปลาโตเร็วขึ้น สองคือช่วยเวลาปลาไม่กินอาหารในหน้าหนาว
เพิ่มความอยาก
อ่าเพิ่มความอยาก สามก็คือลดเวลา นะครับลดเวลาในการเลี้ยงให้เร็วขึ้นอ่าอันนี้สามารถ
ผสม
ผสมได้
ครับผม
ยี่สิบกระสอบ
อันนี้อันนี้
ถือว่าถูกมาก
หนึ่งกิโลนะครับอันนี้หนึ่งกิโลนะ
หนึ่งกิโลได้ยี่สิบกระสอบผสมน้ำ
ยี่สิบกระสอบ
นะครับอ่า
โอเค
มา
ตัวต่อไปตัวสุดท้ายที่เราใช้หลักๆมีอยู่สามตัวนี้แหละ
ตัวนี้ก็คือเป็นวิตามินนะครับอ่าตัวนี้เราใส่เองอ่าเราเอาพวกแมกนีเซียมวิตามินซีโพแทสเซียมพวกนี้ครับ อ่าแร่ธาตุต่างๆนะครับอ่าพวกกลูโคสนะครับอ่าตัวนี้คืออะไรบ้างตัวนี้ช่วยอะไรบ้างนะครับ โอเค การที่เราอยากจะให้ปลาเราแข็งแรง เขาต้องมีวิตามิน อ่าปลาเราหัวจะไม่แตกนะครับอ่าเมือกจะเยอะ ผิวจะค่อนข้างดีเมือกค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วโตไว โตไวเพราะว่าอะไรตัวนี้เราใส่แคลเซียม แคลเซียมสร้างอะไรสร้างกระดูก ถูกไหมครับ
ครับ
พอปลามันกินเข้าไปเนี่ยปลามันจะรู้ว่าเรามีแคลเซียมให้มัน มันก็จะเอาแคลเซียมที่กินไปเนี่ยไปสร้างกระดูก สร้างโครงสร้างสร้างหัวสร้างกระโหลกสร้างอะไรพวกนี้อ่าฉะนั้นคือพอเขารู้แล้วว่าเรากินได้ ได้แคลเซียมไปมันต้องไปสร้างพวกนี้
อืม
กับปลาที่มันไม่ได้แคลเซียมเลย
อืมอืม
นะครับเขาจะไม่ดึงกระดูกมาสร้างกระดูกนะ
อืมอืม
เขาไม่ดึงกระดูกจากกระโหลกมาสร้างกระดูกเป็นก้างไม่เพราะมันรู้ว่ามันต้องตาย
อืม อืม
ฉะนั้นคือเราควรที่จะให้พวกวิตามินแคลเซียมเสริม
อืม
ในนี้มีอะไรบ้างมีกลูโคสกลูโคสช่วยอะไรกลูโคสช่วยในเรื่องที่
อืม
พลังงาน
อืม
เขาจะดึงพลังงานจากในนี้มาใช้ก่อน
อืม
เขาจะไม่ได้ดึงพลังงานจากโปรตีนมาใช้
อ
ฉะนั้นอาหารทุกเม็ดนะครับอาหารที่เราให้กินทุกเม็ด
ืม
แยกกันไปสร้างโปรตีน
อืม
พวก movement ว่ายน้ำขึ้นว่ายน้ำลงไปมาจะเป็นพวกนี้
อ๋อช่วงนี้เป็นส่วนเสริม
ใช่ฉะนั้นคือพวกกลูโคสจะดึงไปใช้ก่อนนะครับอ่า
อืมอืม
แล้วในนี้มี อะไรบ้างวิตามินซี
อืม
นะครับวิตามินซีคือสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
ลดการเครียด
อืม
นะครับสร้างเมือก
อืมโหนี่สำคัญครับ
อ่าสร้างเมือกนี่สำคัญสำคัญยังไงรู้ไหม
อ่า
อ่าเมือกเนี่ย
อธิบายเลยครับ
เมื่อเวลาเขาเครียดเขาจะเอาเมือกออก
อืม
การลดน้ำขึ้นลดน้ำลง
อืม
ปลาแออัดเครียดไหมเครียด
อืม
อ่าพวกนี้คือถ้ามันมีเมือกอยู่เยอะๆอยู่แล้วหรือมันสร้างเมือกโดยปกติ
อืม
ปลาจะไม่เกิดอาการหัวใจวาย
อืมมันน็อกน้ำอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า น็อกน้ำยาก
อ่าน็อกน้
อ่าฉะนั้นคือพวกนี้ วิตามินพวกนี้ สมควรที่จะใช้นะครับ
ำอืม
อ่าวิธีการใช้เราไม่ได้ใช้เยอะ
อืม
สมมุติว่าพี่เลี้ยงปลา สองหมื่น สามหมื่น ตัวกระปุกหนึ่งพอแล้ว
อืม
อ่ากระปุกละเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบบาทพอแล้ว
อืม
อ่าทั้งขอบนะ
ทั้งขอบ
เออ
ก็ใช้อย่างละช้อนสองช้อนนี่ครับ
ถูกต้องเราใช้แค่อาทิตย์ละสองครั้ง
ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ อืม
เพราะพวกวิตามินพวกนี้ถ้ามันดูดซึมไม่ได้ก็กลายเป็นของเสีย
อืม
อ่าเราไม่ต้องการให้มันกินทุกวัน
อืม
นะครับอาทิตย์ละครั้งสองครั้งพอ
อืมอืม
นะครับ อ่าทีหนึ่งช้อนชาสองช้อนช้อนชาพอแล้ว
อ่าอันนี้คือส่วนเสริมนะครับ
อ่า
อ่า
นั่นแหละครับ
หลักๆก็จะเป็นสามตัวนี้แหละครับที่ฟาร์มเราใช้
ใช่
อ่า
อืม
โอเค
ฉะนั้นคือซื้อได้นะครับซื้อได้ในเพจไม่ต้องจ่ายตังก่อนนะครับเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สำ อืม อืม
อ่าไม่ต้องกลัวนะฉะนั้นคือพี่สั่งมาผมส่งก่อน
<laughs> อ่าใจใจเลยเออให้ของก่อน
ใจใจกันไปเลยจวดจ้าดเออ
จ่ายเงินทีหลัง
ใช่
อ่าโอเค
อ่า
สำหรับวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนี่เรากักไว้ก่อนเพราะว่าของดีต้องไปดูในคลิปต่อๆไปอ่าติดตามในคลิปต่อๆไป
ได้ อ่ะคลิปนี้อาจจะเห็นผมแบบ ทรงผม อ่า อ่านี่คืออ่ะ ทำไมถึงแบบนี้คือจริงๆแล้วตัวตนผมเป็นแบบนี้
อืม
อ่าผมก็ เรารู้สึกว่าโอเคณวันนี้จุดจุดหนึ่งเนี่ยเราอยากแสดงความเป็นตัวเองในการทำธุรกิจด้วย
อืม อืม
ในความเป็นตัวเองด้วย
อืม
แล้วต่อไปเนี่ยตอนนี้ผมได้ดีลกับได้ดีลกับทางแอฟริกาค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
มีประเทศอะไรบ้างที่ติดต่อผมมาประเทศแรกก็คือไนจีเรีย
อืม อืม
ที่ Princess ได้มา
อืม อ๋อในในในเพจเก่าจะมีเพจใหม่ยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะเอามาลงย้อนหลังให้รีรันนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ สองก็คือเป็นประเทศอิธิโอเปีย
เอธิโอเปีย
ใช่อยู่ที่แอฟริกานะวันนี้ประเทศแอฟริกาทางแอฟริกาต้องการโปรตีนพวกนี้เยอะ
อืม
ใช่เราจะไปผลิตที่นู่นนะครับ
นี
แล้วก็อ่าเราจะไป
่
บอกโน้ตฮาวเขา
อืม
อ่าสร้างฟาร์มที่นู่นผลิตปลาที่นู่นนะครับอ่า
อืม อืม อืม
คอยติดตามชมนะครับผมบอกแล้วว่าเพจใหม่ตอนนี้เราอยากจะให้ใช่เราอยากจะให้
<laughs> ว้าวแน่นอน
คือตอนนี้เลี้ยงใครก็เลี้ยงได้
อืม
แต่เลี้ยงยังไง ที่ save ราคา
อืม
save ต้นทุนนะครับ
อืม
save เวลา
อืม
สบายขึ้นส่งต่อได้
อืม อืม
นะครับแล้วมีความมั่นคงโอเคครับวันนี้ก็
อืม อืม อ่า จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับต้องขอบคุณพี่ออยมากนะครับที่
โอเค ครับผม
โอเควันนี้มาให้คำแนะนำสำหรับคนใหม่ๆนะเข้ามาก็คงรู้แล้วล่ะว่า ฟาร์มเราใช้อะไรบ้างนอกจากอาหารนะครับ
บอกราคากันหน่อยไหม
อ่ะบอกราคาหน่อยอ่ะพี่ออยอ่ะ
อ่าตัวนี้
อ่ะตัวนี้ก่อนอ่ะตัวนี้โปรตีนน้ำ
โปรตีนน้ำนะครับหนึ่งกิโล
อ่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทใช้ได้
ยี่สิบกระสอบอ่าผสมหัวอาหารได้ยี่สิบกระสอบนะครับ
ยี่สิบกระสอบ นะครับ ใช่ผสมหัวอาหารนะครับหรือจะเป็นไก่สดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับ
อ่าได้หมด ได้หมดได้หมด
อ่าตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
โอ้ถูกมากใช้เลี้ยงทั้งขอบ
อ่า ใช้ได้ทั้งขอบอันนี้คือถ้าพี่เลี้ยงสี่หมื่นห้าหมื่นตัวพี่ใช้ได้เลย
ขวดเดียวอยู่ เออกระปุกสองกระปุกอยู่สี่ห้าร้อยอยู่
อยู่ อยู่ครับอ่าอันนี้คือ
ไม่ต้องเยอะ อ่า
สองร้อยห้าสิบบาท
อ่า
อันนี้เป็นวิตามินนะครับอ่าวิตามินรวม
วิตามิน อ่าพระเอกของเรา
อ่าพระเอกของเราก็คือมีอันนี้บ่อดินนะครับบ่อดินกิโลละห้าร้อย
อ่าบอดิน อ่า
ส่งฟรีนะครับค่าส่งฟรีแต่พวกนี้มีค่าส่ง
อืม อืม อ่าพวกสองอันนี้มีค่าส่งนะครับ
ใช่
คิดค่าส่ง
อันนี้ส่งฟรี
อันนี้ส่งฟรีเก็บ
นะครับอันนี้บ่อดินนะครับอ่าหนึ่งก้อนต่อหนึ่งไร่
อืม
นะครับ
อืม
อ่าอันนี้เป็นบ่อผ้าใบห้าร้อยเท่ากัน
เหมือนกันราคาเท่ากันป่ะครับ อ่าราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันนะครับห้าร้อยบาทนะครับอันนี้หนึ่งก้อนนะครับ
อืม อืม
ก็ใช้ได้ถ้าหนึ่งบ่อเนี่ยอ่าบ่อผ้าใบใหญ่ๆเนี่ยก็หนึ่งขอบละ
อืม อืม อ่านี่ <laughs> โอเค
อ่า โอเค ครับผม
สำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับก็ติดตามนะครับข่าวสารก็ข่าวสารดีๆมากมายนะครับอยู่ในเพจ
ก็
Facebook นะครับปลาดุกหนองคายอันใหม่นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับความรู้สาระมีให้หมดแล้วนะครับก็ในชื่อปลาดุกหนองคาย Channel นะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับปลาดุกหนองคายนะครับส่วน อี พี หน้าจะมีอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้เราได้ชมกันโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา